กิจกรรมที่ 1 การทดสอบความรู้สึก จุดประสงค์สังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆ ที่ฝ่ามือและนิ้วมือ อุปกรณ์ 1 ดินสอ 2 แท่ง 2 แบบบันทึกกิจกรรมการทดสอบความรู้สึก กิจกรรมที่ 2 ไม่เห็นไม่ได้ยิน จุดประสงค์ 1 สังเกตและอธิบายความสำคัญของตาและหู 2 ออกแบบวิธีการสื่อสารเมื่อตาและหูไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ อุปกรณ์ 1 ผ้าปิดตา 2 ที่อุดหู 3 กล่องกระดาษ 4 ไม้ตีลูกโป่ง กิจกรรมที่ 3 การได้รับกลิ่น จุดประสงค์ 1 สังเกตทดลองและอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น 2 สังเกตและบอกแหล่งที่มาของกลิ่น อุปกรณ์ 1 น้ำสะอาด 2 น้ำส้มสายชู 3 หลอดหยด 4 ช้อนพลาสติก 5 แก้วใส 6 แบบบันทึกกิจกรรมการได้รับกลิ่น 7 กระดาษปิดปากแก้ว กิจกรรมที่ 4 การปรุงรส จุดประสงค์ สังเกตทดลองและอธิบายวิธีการแก้รสชาติ อุปกรณ์ 1 เหยือก 2 น้ำดื่มขวดลิตร 3 แก้วใส 4 ช้อนตวงได้แก่ช้อนโต๊ะ ช้อนชา 5 เกลือ 6 น้ำตาล กิจกรรมที่ 5 ความสูงของฉัน จุดประสงค์ วัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเอง โดยใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน และหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐาน อุปกรณ์ 1 กระดาษบรูค 2 ปากกาเคมี 3 สายวัด กิจกรรมที่ 6 ลายนิ้วมือ จุดประสงค์ 1. สังเกตบอกลักษณะของลายนิ้วมือ และเปรียบเทียบลายนิ้วมือของนิ้วต่างๆ ของตนเอง 2. สังเกต เปรียบเทียบ และระบุความแตกต่างของลายนิ้วมือของตนเองกับเพื่อน 3. อภิปรายและลงข้อสรุปเกี่ยวกับลายนิ้วมือของแต่ละบุคคล อุปกรณ์ 1. หมึก 2. แบบบันทึกกิจกรรมบัตรประจำตัว 3. แว่นขยาย กิจกรรมที่ 7 โครงกระดูก จุดประสงค์ 1. สังเกตวัดความยาวและบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ 2. สร้างแบบจำลองแขนและมือและบอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริงกับแบบจำลองที่สร้างขึ้น อุปกรณ์ 1. บัตรคำชื่อส่วนต่างๆ ของร่างกาย 2. ไม้บรรทัด 3. รูปภาพโครงกระดูกมนุษย์ต่อกระดูกแขน 4. วัสดุเหลือใช้ เช่น กิ่งไม้ หลอดกาแฟ กระดาษลัง เชือก 5. ตาไก่เจาะรู กิจกรรมที่ 8 มือยาง จุดประสงค์ 1. สังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือของมนุษย์ 2. สร้างแบบจำลองและอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ อุปกรณ์ 1. ถุงมือยาง 2. ทรายละเอียด 3. หนังยาง 4. หลอดกาแฟ 5. กรรไกร